วิว คุยกับพี่สักหน่อยได้ไหม
วิวไม่มีอะไรจะคุยกับพี่แล้ว
วิว คือ เมื่อเช้าพี่ไปถอดกำไล EM แล้วนะ ตอนนี้พี่เป็นอิสระแล้ว พี่ดูแลวิวได้ตลอดเวลาแล้วนะ
ไม่จำเป็นหรอกค่ะ เพราะว่าวิวก็ ดูแลตัวเองได้อะ เพราะว่าวิวอยู่ได้ โดยที่ไม่ต้องให้ใครมาดูแลวิวจนชินแล้ว
นี่ พี่ต้องทำยังไงอ่ะวิวถึงจะหายโกรธพี่ฮะ
พี่ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นเลย เพราะว่าวิวไม่อยากเห็นอะไรอีกแล้วพี่ แม้แต่หน้าพี่ วิวก็ไม่อยากเห็น
วิวคือพี่นี่พี่สัญญาจริงๆนะ พี่จะไม่ทำให้วิวเสียใจอีก
พี่ลืมไปให้หมดเลยนะ เรื่องของเราอ่ะมันจบลงไปแล้ว
เป็นเพราะพี่เคยติดคุกใช่ไหม ให้โอกาสพี่สักครั้งนะ พี่ขอโทษจริงๆเรากลับมาเหมือนเดิมได้ไหม
แต่ว่าพี่อ่ะก็เคยบอกให้วิวลืมพี่ไม่ใช่เหรอคะ
คือ
แล้วถ้าเกิดวันเนี้ย วิวอยากจะให้พี่ ลืมวิวบ้าง ทำไมพี่ยังทำให้ไม่ได้
วิวลืมใครสักคนหนึ่ง มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะวิวยิ่งเป็นคนที่เรารักด้วยอ่ะ คือตอนนั้นที่พี่บอกให้วิวลืมพี่ไปเพราะว่า พี่กลัว ว่าถ้าวิวรู้ว่าพี่ติดคุกแล้ววิวก็จะเกลียดพี่
ก็พี่คิดถึงแต่ความรู้สึกของตัวเองอะพี่ไม่เคยแคร์ความรู้สึกของวิวเลย
วิวพี่แคร์วิวที่สุดจริงๆพอพี่ออกมาจากคุกพี่ก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวพี่จะ เป็นนักมวยอาชีพแล้วพี่ก็จะต่อยมวยให้ประสบความสำเร็จแล้วถ้ามันประสบความสำเร็จพี่ก็จะทิ้งอดีตไปเลยแล้วพี่ก็จะมาหาวิวแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันสองคนพี่คิดแบบนี้จริงๆ
ก็คือถ้าวิวไม่ได้มารู้ความจริงเรื่องนี้เอง พี่ก็จะไม่บอกความจริงกับวิว ใช่ไหม
คือตอนแรกพี่ก็ตั้งใจแบบนั้น ไม่แต่คือพี่แค่ตั้งใจว่าเดี๋ยวพอพี่ออกมาแล้วพี่สร้างอนาคตใหม่พี่ก็จะทิ้งอดีตไปแต่พอพี่เห็นความเชื่อมั่นในตัวพี่ที่ตั้งใจว่าเดี๋ยวถ้าพี่ถอดกำไล EM แล้วพี่ก็จะมาบอกความจริงกับวิวแต่ มันก็สายไปแล้วอ่ะ
ทำไมวิวยิ่งฟัง วิวยิ่งรู้สึกว่า พี่เป็นคนเห็นแก่ตัว
วิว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  วิวฟังพี่ก่อนนะวิว คือ วิวพี่ต้องการวิวจริงๆนะ คือตอนนี้พี่ไม่มีใครเหลือแล้ว พี่ต้องการใครสักคนอยู่ข้างพี่แล้วคนคนนั้นก็คือวิว วิว อย่าทิ้งพี่ไปนะ
ถ้าชีวิตวิว ไม่มีพี่เอก วิวก็คงจะมีความสุขมากกว่านี้ วิวไม่ต้องร้องไห้ ไม่ต้องเสียใจ แล้วก็ไม่ต้องทำให้พ่อเป็นทุกข์เพราะวิวอีกต่อไป
ฉันควรอยู่ตรงนี้และได้มีเธอ แต่วันนี้ฉันไม่มีใคร สิ่งที่หวังมันพังลงไป กับคำที่เธอสัญญาใส่ความฝันที่มันยังอยู่เป็นฝันร้ายเข้ามากรีดใจฉันในทุกวันตอกย้ำฉันในทุกคืนที่เคยเป็นของเรา